สวัสดีพี่น้อง สวัสดีจ้า พาไปเก็บเห็ดหนาวหนาวเอออากาศ มันเป็นครึมๆหิมะก็ยังบ่ได้ตกเพราะบันไดพี่น้องบ่น้อยๆมาหน่อยๆก็ ก็เบิดไปจังซี่นะ กำลังพอดีไปหาเก็บไป เห็ดหูหนู ช่วงนี้เห็ดหูหนูนางรมแหละค่ะมันหมานเนาะพี่น้อง ค่ะมันหมานวะ แต่ว่าหนาวหนาวก็บ่เอ่อบ่แห้งปานใดมื้อนี้ พอไปเลาะอยู่ไปพี่น้องไปเลาะนำกันเลาะเห็ดหูหนูนำกันจ้ะ ไป ไม่พาไปเลาะเห็ดหูหนู <laughs> อืม งามขอนนี่ งามงามขอนนี่งามงาม อืม อืมออกไม้สิอันนี้ขอนนี่ออกไม้นี่ เบิ่งกะฮู้เลยว่าออกไม้นะขอนนี่พี่น้องบ่แม่นเห็ดตอเก่า บ่แม่นเห็ดดอกเก่าที่กายนี่ อืม มันออกไม้นี่ อืม อืม นี่ต้นเอียงก็ต้นฮอบอบหรือหยังนี่ล่ะเขาก็ลืมซื้อว่านี่พี่น้องเพิ่น เม่นมาอยู่ว่าออกต้นหยังนี่เด้เพิ่นกำลังแตกออกอยู่นี่ ต้นฮอบฮอบหรือหยังนี่ล่ะเขาก็ลืมซื้อเพิ่น อืมอืม อืมเห็นจังได้เปิดกล้องพี่น้องโอ้ นี่ มันเพิ่นสิบ่ออกว่าซั่น อืม ละเล็กละน้อย ตื่มกันไปพุ่นคอดพุ่นก็มีอยู่ใต้อยู่ใกล้น้ำพี่น้องพุ่นน่ะ เดี๋ยวเห็นอยู่หั่นบ่ลงไปดอกพุ่นแม่นเบิด ย้านตกน้ำ เนี่ยขอนใหญ่ๆเสร็จไปตะออกเห็ด นางหลอกนางล่มพี่น้องมาเลาะเบิ่ง บ่ออกไหม อืม อืม นั่นเด้ นั่นเด้นั่นเด้นั่นเด้ อืม โอ้เย็น เย็นมือ สละถุงข่อยอุ๊บ <laughs> จับก็สิบ่ถึกพี่น้อง สั่นงกๆเงกๆ ไปล้างเอามีแต่ขี้ดิน ขอนคนอยู่ต่ำมีแต่ขี้ดิน ล้างทำความสะอาดเนาะ พึ่ง หมดละ มีแต่ป่าบ่มีเห็ด <laughs> เคยมาเก็บเห็ดนางรมอันขอนไม้ใหญ่ๆเขาเจ้าก็เอาไปเฮ็ดฟืนเบิดพี่น้องบ่มีเลย เกลี้ยง ตลอด อือเดี๋ยวเบิ่งขอนนี่พี่น้อง หาแต่สิออกนี่ หาแต่สิออก มีคลิปแล้วก็เก็บพี่น้องจ้ะ ตื่มกัน อืมต้องเพิ่นไว้ ปล่อยไว้แต่ดอกน้อยๆ หาเบิ่งมึงไหม ออกใหม่ๆอยู่นี่ ขอนติดขี้ดิน เคยมาเก็บเห็ดนางรมขอนใหญ่ๆอยู่หั่นน่ะเออผ่านมาหั่นโอ้เขาเจ้าเราตัดไปเบิดพี่น้อง <laughs> เขาเจ้าไปเฮ็ดฟืนเบิด งาเงอเขาเจ้าก็เก็บไปเบิดแหมเฮ็ดฟืนฟิงหนาวเนาะ ใส่เตาฟิงหนาว เคยมาเอาเห็ดนางรมนะเคยเคยเก็บบัดนี้ มันขี้ดิน เก็บได้ข่อยบ่ได้เรียกได้พี่น้องอยู่ดินอยู่ดอนเขาก็เก็บเอามันกินได้ มันบ่เน่า ไปล้างเอานะ อืม นะ พอเห็ดหูหนูตรงใดเพิ่นชื้นๆเพิ่นสิออกนะพี่น้องเสียล่า อืม เชื้อราที่กินได้ อืม อืมได้เติบคนนี่ จะออกคนนั้น ขอนหนึ่ง เพิ่นแฮงเม่นมาอยู่ว่าเห็ดหูหนูเออเห็ดหูหนูมันออกนำจังใดยายแม่สอน มันออกสุกขอนไว้พี่น้องจ๋าจักต้นอีหยังตะต้นอีหยังค่ะมันมีเชื้อรามัน นี่มันก็ออกแม่พี่น้องนี่ เนาะ มันเพิ่นก็ออกเพิ่นบ่ได้เรียกเด้ถ้า นะ ซุ่มๆสินะ เพิ่นก็ออกแม่พี่น้อง อืม ต้นฮอบต้นอีหยังนี่แหละไปจังซั่นแล้วเขาก็ลืมนี่ก็จักว่าขอนอีหยังมื้อนี่ นี่ จักไม้อีหยังบุนี่ เชื้อรา เป็นเชื้อราที่ว่ากินได้เนาะ ตรงนี้มันเป็นเชื้อราเป็นซุ่มๆเพิ่นออกใกล้น้ำแฮ่งออกดี อืม นะ ใบไม้ปกว่าช่วงนี้ใบไม้มันโลนเบิดแล้วเนาะ ซุ่มมันก็ออกนะ อืมพุ่นน่ะ อืม อืม งามอยู่เด้ หุ่นทางใต้หุ่น พุ่นน่ะเห็นบ่คันเพิ่นซุ่มมันก็ไปจังซั่นล่ะเพิ่นออกไปเบิดสุดนี่ล่ะเพิ่นทำบ่อนนี่ปานใดพุ่น ก็บ่อยากงัดเพิ่นขึ้น อืม งัดเพิ่นขึ้นแล้วเพิ่นสิบ่ออกอีก อืม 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 เชี่ยไม่ปลุกว่าเห็น ว้า ออกคนละ ใบไม้ใบหยังก็โล้นเบิดแล้วนี่ ขาวหนาวอืม ใบไม้ปกเพิ่นนะบ่อีหลีแต่ก็บ่เห็น อืม ตะกี้พุ่นนี่ อืม โอ้ยดอก มันหาแต่สิออกพี่น้อง อืม เฒ่าละ อืม อืม นี่ข้างนั้นเดี๋ยวเห็นเสียงไหล โอ้ยข้างนี้ดู อืม มันจะเก็บได้ก็เก็บ เก็บบ่ได้ก็บ่ต้องเก็บ อ๋อ เป็นหัวตะออกเลย คุณ อืม อืมปล่อยเพิ่นไว้ซะ อืมน้องน้อยอยู่ไหม กำน้อยนึง นั่นบ่อันนึง ใต้คุณ อืม หัวตะสิออก เอ้ยแล้วเบิ่งคอนนี่ นี่แม่ข่อย ยังกัด อืม อันนี้สิมันสิมันเห็ดปีกายเด้นี่มึงส่งนี่พี่น้องจ้านี่เป็นจังซี่นี่ นี่ มันสิเป็นจังซี่ละเห็ดปีกายนี่ นี่ต่างกันหลายเด้พี่น้อง เห็ดปีกายกับปีนี้บ่คือกันเด้ อืม มันบ่คือกันดอกเพิ่นเบิ่งง่าย อืม อืม แต่ก็กินได้คือเก่าพี่น้องเพราะว่ามันบ่ได้เป็นหยังไปล้างดีๆ นี่ ขอนนี่เป็นเห็ดปีกาย ออกปีกายนี่ เอาอย่าเข้าไป มันจะเย็นพี่น้อง แต่ว่าก็บ่หนาวมันเดี๋ยวเขาเย็นๆไหมแล้วเรามาจับเห็ดไหม อืม ตื้มกัน เวลาเขาจับเห็ดแล้วเป็นเย็นๆเป็นสั้นๆ เป็นห้วยเป็นห้อง ข้างน้องน้ำนางปุละค่าพ่ออีกตื้มกัน เป็นเย็นๆพี่น้องจ้ามาเด้อเก็บเห็ดน้ำยายแม่ <laughs> เออนี่ก่อน คนมักเก็บมักไปพี่น้องจ้าอยู่ซื่อๆบ่เป็นได้แม่ อึบ หมองละเล็กละน้อย บ่มีเห็ดอันนั้นเนาะบ่มีเห็ดอัน เนี่ยขอนี่สิเป็นตะออกเห็ดนางรมบ่มี อายุ เย็นเย็น หูหนูหูช้าง ดอก เด้งดึงดึง เต็มถาดเลยก็ก็สิล้างซะก่อนบัดทีนี้ มื้อนี้ก็ได้ไล่ได้หลายเติบ อืมแต่ดอกงามๆพี่น้องจ้ะมาเด้อพี่น้องมาเอาไปแกง อืม ล้างแล้วก็ไปสิไปผึ่งไว้แล้วพี่น้องแต่ดอกงามๆพุ่นน่ะดอกใหญ่ๆ หูช้าง เห็ดหูหนูประเทศเยอรมันออกดีให้พี่น้องแต่ก็พอได้เก็บอยู่ไปป่าได้ก็เลย อืมขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy ขอบคุณทุกไลค์ทุกแท้ทุกน้ำน้ำใจพี่น้อง ทุกการติดตาม <laughs> ข้อยก็สิล้างก่อนประเทศนี้ได้หลายเติบจ้ะ